ม
อืม
นี่คือที่อยู่เนี่ยส่งไปที่มาเลเซียหมดเลย
ไม่ปัตตานีก็มี
ปัตตานีก็มี
ที่นี่ก็มี
อ๋อคน
ส่วนมากก็ปัตตานีแหละ
อืมคนมาเลกินปลาไทยเหรอ
แล้วส่วน
มาเลย
อืม
แล้วมาเลยก็มาไทยเหมือนกันมี
อ๋อปลามาเลย
ก็ส่งกันไปส่งกันมา
ส่งกันไปกันมา
นี่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ของพื้นที่เลยไหมฮะของบางเนี่ยฮะใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะใหญ่ใช่ไหมใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหม ขายมากี่ปีแล้วครับ
ใหญ่นี่เรือเยอะเรือหลายลำ
อืม
ขายมากี่ปีแล้วครับบาง
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
วันนี้นะคะแป้งกับพี่เดียวเรากำลังจะมาคุยกับ คนที่ทำเป็นเรือประมงนะคะเป็นแพแล้วก็รับซื้อปลาจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เอาเงินอย่างเดียว เรือก็ยอม เรือกลัว
นี่ปลาอินทรี
อันนี้เขาที่จะชอบจะทำ ข้าวอินทรี
นี่ นี่ปลากระพงแดง
โอ้ นี่ปลากระพงแดงโอ้
นี่กระพงแดง
ตัวใหญ่มาก
นี่หางจอ แล้วก็ นี่ชื่อมันเสียนี่
ใหญ่นั่นเลย
ตัวใหญ่มาก
ชมงาม
โฉมงาม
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 นี่คือขายได้หมดแล้วเหรอฮะนี่
โอ้ปลาโฉมงาม
โอ้ขึ้นมาคือหมดเลย
ที่เหลือก็ไปส่งตานี
อืม
อันนี้มีคนจองยังมั้ง
มีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วโอ้โห
เจ้าอ่ะ
<laughs>
นี่ปลาอะไรคะ
อันนี้เหมือนกับสำลีปะ
นี่
โอ้ขายราคาเป็นตัวยังไงอะคะ
เป็นกิโล
เป็นกิโล
ครับ
กิโลเท่าไหร่
กิโล60 บาท
60 บาท อย่างนี้ประมาณสักกี่กิโลนะฮะตัวนี้
ช่าง
อย่าลองชั่งนะ
3 กิโล4 กิโล
3 กิโล
อันนี้มีคนสั่งไว้หรือยังคะ
ให้ไม่ค้าแล้ว
อ๋อให้แม่ค้า
โอ้มีแล้วจองหมดแล้วเหรอ
จองแล้วมีคนจองแล้ว
เจ้าอ่ะ
ป่าวัง
<laughs>
ที่ก่อนไปจับเรือก็แล้วนี่ยังอยู่ในคดีอีกไปลากกุ้ง น้ำตื้นน่ะ
อืม
สงสารแกไปเอาเงินที่ไหนไปปรับแสนกว่า
อืม
สงสารเปล่าของนี้แยกข้างนอกเนี่ยเวียดนามก็มีก็ไปจับเลย ไปจับเรือก็แล้วแค่นี้เองชั่วโมงครึ่งชั่วโมงออกไง ถ้าไปตุจับไปไล่
อืม
สงสารใช่เปล่า
อืม
ของนะหาเช้ากินค่ำได้กี่บาทอ่ะถ้าถูกจับปรับเป็นแสนจะเอาเงินที่ไหนไม่จ่ายก็คุก มีเหรอ
โอ
เมืองไทย
้
อืม
จับคนไทย ไม่เคยเลยตั้งแต่เราทำปลา20-30 ปีไม่เคยเลยปีนี้ไง ปี2 ปีนี้แหละโอ้สงสารลูกเรือ
โอ้เพราะว่าประมงพื้นบ้านไปได้ไม่ไกลใช่ไหม
ถ้าเราไปออกฝั่งมาเลโอเค ถ้าไม่ได้ไปออกฝั่งมาเลโอเคจับก็จับ
อืม
เข้าฝั่งแกจับเราไม่มีทะเบียนไม่มีอะไรจับ เราไม่ว่านี่
อืม
ระดับไทย เรื่องให้ทำทะเบียนทำนู่นเวลามีเหตุการณ์อะไรไม่ช่วยเลย ไม่เคยช่วยเลย
อืม
ถ้าไปเจอเรือใหญ่นะทำไม่รู้ไม่ชี้
อืม
บอกเลย ยกเป็นเข่งตะกร้ากลับ
อืม
ถ้าเรากันแล้วโอ้ตรวจนู่นตรวจนี่ถามนู่นถามนี่ ถ้าไม่มีจับ ถ้าเรือใหญ่ของมาจาก ประจวบปัตตานีอะไรมันทำหน้าบ้านเรานี่ รู้แล้วว่าของผิด ไม่มีอะไรเยอะแยะ ไปเทียบแก
อืม
สองกระบะปลาสองกระบะปลาอะไรไปกลับ
อืม
มีคนลงทะเบียน ทุกพื้นที่ ไม่จ่ายที่สำนักงาน ขณะไปทำทะเบียนนะ สมุดก็ไม่มีได้แล้ว
อืม
ว่าหาย อยู่ในสำนักงานหายอ่ะ
อืม
อืม
พอถึงเวลาไปต่อของมึงยังไม่ได้อีกให้ไปต่อแล้ว
อืมอันเก่ายังไม่ได้เลย
ของเก่ายังไม่ได้เลย ให้ไปต่อแล้ว
เอกสารไม่ได้
แล้วไปถามว่าไม่รู้อยู่ไหน หายมีอ่ะสำนักงาน อะไรต้องไปจ่ายสำนักงานมีใบเสร็จ ค่าจ่ายยังไม่มีอีก แต่ว่าแกมาจดมันมาจ่ายที่นี่ให้ลูกเรามาจ่ายหน้าบ้านหน้าท่าเรือนี่นะ แล้วถามว่ามันไม่ใบเสร็จอ่ะ ไม่มี
ไปสำรวจวิถีชุมชนวิถีชาวประมงพื้นบ้านปรากฏว่าก็ มีคนร้องเรียนนะ
อืม
และเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ที่ว่าชาวประมงพื้นบ้านเขาออกเรือ ไปหาปลา
ค่ะ
ได้ไม่ไกลมากนะแต่ปรากฏว่าก็ถูกจับ
อืมแต่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังจากบังมาก็คือทุกเดือนทุกปีมีการจ่ายเงินไปให้กับหน่วยงานบางหน่วยงานนะคะไม่ได้ใบเสร็จกลับมา
อืม
รวมถึงเรื่องของการคุ้มครองดูแลก็ไม่มีเลย
ครับเขาเปรียบเทียบถึงขั้นว่าเอ๊ะทำไม ชาวต่างชาติที่เขาเอาเรือเข้ามาเนี่ยยกตัวอย่างว่าน่าจะไปจับตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
แต่ส่วนชาวประมงพื้นบ้านอย่างเรือกอแล้วนะบอกเขาสงสารมากว่าคนที่ทำงานเขาก็โดนจับไปเยอะเขายินดีที่จะทำแบบถูกต้องอะไรทุกอย่างเลย
อืม
นะครับแต่ว่าขอเนี่ยมันมีใบเสร็จหน่อยได้ไหม
อืมทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานี้คุณผู้ชมเองสามารถติดตามการสแกนพื้นที่เชิงลึกของจังหวัดนราธิวาสได้ผ่านทางทุกช่องทางออนไลน์ของไทย PBS นะคะ